คาถาทำน้ำมนต์ขายของดี สำหรับคาถาบทนี้ ใช้ทำน้ำมนต์ประพรมของ เหมาะสำหรับท่านที่ทำมาค้าขาย ขายของหน้าร้าน มีของวางขาย ในวิธีการนั้นคือ สวดมนต์บทนี้ 1 จบ 3 จบ หรือ 9 จบ จากนั้นเป่าไปที่น้ำ จากนั้นนำน้ำไปประพรมสินค้าของท่าน สินค้าของท่านก็จะค้าขายได้ดี เป็นที่ต้องการของลูกค้า เน้นย้ำนะครับ ภาวนาทำน้ำมนต์ เป่าไปที่น้ำแล้วนำน้ำไปประพรมสินค้า จะทำให้สินค้านั้นเป็นที่ต้องการของลูกค้านะครับ ในการทำน้ำมนต์นั้นนะครับ ให้ใช้น้ำสะอาดนะครับ น้ำสะอาดใส่ขันนะครับ แล้วก็วางไว้ตรงหน้า เราก็จัดเตรียมพื้นที่นั่งภาวนา 1 จบ 3 จบ 9 จบแล้วแต่นะครับ ดังนี้นะครับ ก่อนขึ้นคาถาขึ้นนะโม 3 จบก่อน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ จากนั้นท่องคาถานะครับ 1 จบ 3 จบ หรือ 9 จบนะครับ พุทธสังมิ สังสิโมนา ธัมมะสังมิ โมนาสังมิ สังฆังสังมิ สิโมนาสัง ตามที่บอกนะครับ จะ 1 จบ 3 จบ 9 จบก็แล้วแต่อย่างตั้งใจ จากนั้นเป่าไปที่น้ำนะครับ ยกขันขึ้นมาแล้วก็เป่าลงไปที่น้ำ 3 ครั้ง ก็คือเป็นการภาวนาทำน้ำมนต์นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นก็นำน้ำที่เป็นน้ำมนต์แล้วนี้ ไปประพรมสินค้าของเรา สินค้าของเราก็จะค้าขายได้ดี หรือบทนี้นะครับ ใช้ภาวนาก่อนเดินทาง ก็จะทำให้เดินทางปลอดภัย ภาวนาก่อนเดินทาง ภาวนาในชีวิตประจำวันก็จะทำให้เกิดลาภดี ภาวนาก่อนนอนก็ได้เหมือนกันนะครับ คนที่ใช้เป็นประจำก็จะมีลาภมีทรัพย์ดีนะครับ ผมบอกไว้เสมอนะครับ การใช้คาถาให้ได้ผลนั้นท่านต้องเป็นคนดีมีศีลธรรม คนดีมีศีลธรรมประกอบไปด้วยคิดดีพูดดีทำดีนะครับ คิดดีพูดดีทำดี และถือศีลห้า ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ลักขโมยปล้นจี้ของคนอื่นมาเป็นของตนเอง ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ผิดลูกผิดเมียชาวบ้านเขา ไม่โกหกมดเท็จหลอกลวง ไม่เสพ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเครื่องดองของเมาต่างๆนานานะครับ รวมแล้วจึงเรียกว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับ คาถาที่ใช้จึงจะได้ผล โอเคครับ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามครับ ขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ